ครับคุณผู้ชมครับ การที่คนเราจะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ แน่นอนว่าย่อมจะต้องมีการสะสมความรู้ประสบการณ์ และการค้นคว้าต่างๆ มานานนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง เพื่อมาชมชีวิตของคนคนหนึ่งที่ตลอดชีวิตมีการสะสมความรู้ด้านการประมง มีประสบการณ์ และก็มีความหลากหลายในด้านความรู้นะครับ และเมื่อมีความรู้แล้วเขาก็ได้ถ่ายทอดความรู้นั้นให้แก่นักศึกษาและเกษตรกรทั่วไป วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มปลาที่มีชื่อว่าพิทักษ์ฟาร์ม เราจะไปดูกันว่า ผู้ชายคนนี้เขาสะสมความรู้มีแนวคิดหลักการดำรงชีวิตอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จจนกระทั่งวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมเกริ่นในตอนต้นรายการนะครับ ว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จ จะต้องมีองค์ความรู้ จะต้องมีการศึกษาค้นคว้านะครับ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมานั่งคุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่รักในการศึกษาเรียนรู้และค้นคว้ามาตลอดชีวิตในเรื่องของประมงนะครับ ในเรื่องของการขยายพันธุ์ปลา วันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณพิทักษ์นะครับ เดี๋ยวให้คุณพิทักษ์แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผมผมพิทักษ์ยศบุรธานะครับ
ครับ ครับ อ่ะ
ครับผมก็มีความรัก และก็ความชอบในด้านการเกษตรมาตั้งแต่เด็กๆก็ศึกษาทางด้านการเกษตรมา
อืม ครับ
ตั้งแต่มต้นเลยครับ
อืมครับ
มต้นแล้วก็ ระดับปวชก็ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมตรัง
อ่า ครับ
แล้วก็
เป็นคนตรังโดยโดยกำเนิด
ผมเป็นคนหาดใหญ่แต่ว่าแต่ว่าเตียมาเป็น
เป็นคนหาดใหญ่
engineering ก็คือเป็นนายช่างเครื่องจักรไอน้ำที่โรงเลื่อย
อืม อ่า ครับ
ไม้แปรรูปขนาดใหญ่เมื่อก่อนครับผมอ๋่าครับ
ของอ อ ก็เลยย้ายตามเตี่ยมา
ครับผม
แต่แต่ว่าคือไม่ไม่ไม่อยากไปเรียนในเป็น engineering เป็นวิศวกรเหมือนเหมือนเหมือนคุณพ่อเหมือนเตี่ยนะฮะ
ไอ้ส่วนตรงนั้นเราก็ต้องเอามาประกอบในการทำฟาร์ม
อ๋อก็เลยเรียนเกษตรอ้าว
อ่าครับคือคือ ครับผมคือคือเมื่อก่อนหลักสูตรเมื่อก่อนในการการเกษตรมันจะดีมาก
ครับ
เราไปเรียนเกษตรนี้เราต้องเรียนช่างไฟฟ้าด้วย
อืมครับ
อ่าเราต้องเรียนอ่าช่างก่อสร้างด้วย
ครับ
เราต้องเรียนช่างยนต์ด้วยแล้วประจวบเหมาะกับที่ที่บ้านผมหลังจากนั้นเตี่ยลาออกจากการเป็น
อ๋อ
engineering
ครับ
แล้วก็มาทำโรงอิฐดินเผา
ฮะ อื
อาทีนี้มันก็ต้องใช้เครื่องจักร
ม่อ่า ฮะ
มันก็ต้องใช้เครื่องมือ
ครับ
มันก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไฟฟ้า
อ่า
เกี่ยวกับช่างยนต์
อ่า ครับ
อ่าเกี่ยวกับช่างก่อสร้าง
อ่า
อ่าผมก็เรียนรู้
พอเลยพอเลยไปเรียนเกษตรตรงตอนที่เกษตรเขาก็สอน
ครับผม เขาก็สอนเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าการทำฟาร์มนี้จริงๆแล้วมันมันมันต้องมีความรู้ทุกๆด้าน
ตรงนั้นพอดี อืมอืมครับครับอ่า
อ่านั่นแหละ
อ่าโอเค
ครับผม
พอตรงนี้แล้วก็พอหลังจากที่เรียนจบที่เกษตรตรังแล้วต่อไปเรียนศึกษาที่ไหนต่อ
ครับ ครับผม ไปศึกษาอ่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลก็ตอนตอนนั้นเขาเปิดประมงใหม่ๆอ่าช่วงนั้นเป็นเป็นเรื่องใหม่ของของของการประมง
ครับ อืม อ๋อครับ
อ่าผมผมผมก็ชอบ
ประมาณปีไหนปีปีไหนฮะ
สามสิบห้า
อ๋อพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอ๋อครับอ่าฮะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับผมอ่าครับผมพอเรียนด้านนั้นมาปุ๊บ
ครับ
เราก็รู้สึกตัวว่าชอบด้านนี้แล้วก็อยากประกอบอาชีพส่วนตัว
ครับ
ก็คือมันช่วงนั้นเขาเรียกว่ามันมีไฟ
อ่าครับ
อ่าเราเราพอเราผสมเทียมปลาได้
อืมอ๋ออ้าว
อ่าเราเพาะพันธุ์ปลาได้
อ้าวครับ
แล้วก็เราเราก็มีความรู้สึกว่ามันมีจินตนาการ
อ่าครับ
อ่าอยากที่จะมาทำฟาร์ม
อืม
อ่าแต่มันมันอุปสรรคมันก็เยอะ
ครับ อ่า
พอมาถึงที่โรงงานของเตี่ยเตี่ยจะให้ทำโรงงานอ่า
อ๋อเพราะว่าคืออยากอยากให้ลูกนี่สืบทอดกิจการพอมาพอจบการศึกษาปุ๊บอ่า
ครับผมอ่า ครับ
เตี่ยให้เข้าไปทำช่วยงานที่โรงงานอิฐ
ลูก ครับผมแต่ทีนี้เราก็เอาเวลาส่วนหนึ่ง
อ๋อฮะต่อ อืมครับ
มาแล้วก็มุมหนึ่งของของโรงงาน
อ่าครับ
อ่ามาทำเกี่ยวกับด้าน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 การการประมงครับผม
ด้านปลาประมงคือเพาะพันธุ์ปลา
อ่า
จากตามความรู้ที่ตัวเองเรียนมานะก็คือว่าหลังจากเวลางานที่ช่วยลงอิฐแล้วก็เอามา
ครับผม อ่า ครับ ครับ
เพาะพันธุ์ปลาในมุมมุมหนึ่งแค่นั้น
ครับผม
นะ พอมีจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับ
ขุดบ่อเรียบร้อย
ครับ
เรามาเพาะพันธุ์ปลาอะไรก่อน
ตอนตอนแรกก็คือปลาพื้นฐานก็คือปลาดุก
ปลาดุกอ๋อ
ครับตอนตอนนั้นน่ะปลาดุกลูกผสมบิ๊กอุยก็คือเอาปลาดุกรัสเซียมาผสมกับปลาดุกอุยบ้านเราเนี่ยมันมันตอนนั้นมันมันมันมีกระแสมาแรงเราก็เริ่มทำจากตัวนั้น
ครับ อืม ครับ อ๋อ
อ่าครับผม
ก็คือเพาะพันธุ์ปลาดุกก่อน
ครับ
จนกระทั่ง
อ่าแล้วก็ทีทีนี้เราก็หาแม่พันธุ์ปลาชนิดอื่นมาเรื่อยๆเพราะพื้นฐานมันใกล้เคียงกัน
ทีนี้ อ่าครับ อ๋อครับ
อ่าครับผม
ทราบว่าคุณพิทักษ์นี่มีได้รับการแต่งตั้งจากทางประมงจังหวัดนะครับได้เป็นผู้มีความรู้ตรงนี้เป็นเป็นอะไรบ้างฮะ
อ๋อครับผม อ๋อครับผมไอไอไอตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นงานช่วยสังคม
ครับ
ครับผมก็คือเราก็มีอ่า พรรคพวกหรือว่ามีคนรู้จักอยู่ในประมง
ครับ
อ่าอยู่ในประมงจังหวัดหรือว่าไออ่าศูนย์เพาะเลี้ยง
ฮะ
อ่าทีนี้เขาก็ อ่าเปิดการคัด คัดบุคลากรเพื่อที่จะไปช่วย
อ่าครับ ฮะ
อ่าของภาคเอกชน
ครับ
ทีนี้ก็ประมงก็ไอสำนักงานประมงโดยคณะกรรมการ
ครับ
เขาก็คัดเลือกให้ผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับผม
ฮะ
อ่าด้านประมงน้ำจืด
ครับอ๋อ
อ่าและก็ด้านสิ่งแวดล้อมของจังหวัดตรัง
อ
ครับผมืก็แต่งตั้งโดยพ่อเมืองตรัง
มครับผม อ๋อจังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังแต่งตั้งให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะด้านการประมงของจังหวัดตรัง
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม อ่าอ่าครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ
ครับผม
ฮะ อ้าว
ครับเชิญครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในโรงเรือนเพาะพันธุ์ปลากดเหลืองก่อนครับผม
ครับอ่า ครับ เอาที่ตรงนี้เป็นเป็นโรงเรือนเพาะพันธุ์ปลากดเหลืองเอามาดูด้วยกันครับ
ครับผม แล้วก็มันมันมันก็อาจจะมีปลาชนิดอื่นมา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 
ครับ อ้าว
พักไว้ได้ด้วย
ครับเอา
ครับผม
อ่าตรงนี้
อันอันอันนี้ปลากดเหลืองไซส์ไซส์เล็กเดี๋ยวตักให้ดู
ครับ
นะฮะ
อ่า
อันนี้อันนี้อายุมันประมาณสัก สิบห้าวัน
อ๋อเดี๋ยวปลากดเหลืองนี่คนเขาเขานิยมเอาไปทำเอา
ครับ อ่าปลากดเหลืองนี่หลักๆก็คือทางใต้ก็คือแกงเหลืองแกงส้ม
อ๋อแกงเหลืองแกงส้มนะฮะคือปลากดนะฮะอ่าปลากดเหลือง
อ่าครับผม อ่าครับผม อ่า
อืมอันนี้อันนี้อายุกี่วัน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้อายุประมาณสักยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
เขาเรียกว่าเป็นปลาขนาดนิ้วถึงนิ้วสองหุนอ่า
อืมฮะ
ครับผมราคามันก็อยู่ที่ประมาณนิ้วละหนึ่งบาทโดยพื้นฐาน
นิ้ว นิ้วตัวหนึ่งหนึ่งบาท
อ่า ต่อตัวความยาวเขาจะวัดเป็นความยาวอ่าเป็นไซส์ปลาเป็นไซส์ปลา
อ๋อ ครับสายปลา
อ่าถ้าไซส์ขนาดนี้อะนะตัวประมาณนิ้วหกหุนหนึ่งนิ้วนิ้วสองหุน
ครับ ครับ ครับ
ตัวประมาณหนึ่งบาท
หนึ่งบาทเอ่อ
อ่าแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า
ถ้าโตกว่านี้
อ่าถ้าโตกว่านี้มีอีกเดี๋ยวอ่ามันไล่ไซส์ไปนะฮะ
ครับ อ่าครับผมอ
อ่ามันมันมันราคามันอยู่ที่ว่าเขาเกษตรกรซื้อมากหรือซื้อน้อยอ่าเราเราก็ลดทุนต้นทุนให้เกษตรกรได้อ่าอันนี้เขาเรียกว่าปลานิ้วครึ่งสอง
ืม ครับ ฮะ อ๋ออ่า ครับนิ้วครึ่งสอง
อ่านิ้วครึ่งถึงสองนิ้วอ่านี่ตักได้เยอะเลย
ครับ อันนี้สองนิ้วอันนี้ตัวละสองบาทละ
อ่าประมาณบาทห้าสิบถึงสองบาทแล้วแต่ช่วงฤดูกาล
อ๋อครับผมโอ้โหเนี่ย
ครับผม อ่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้พอพอถึงสองนิ้วประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วกี่วันนะ
อ่าก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะครับ
อ่าเนี่ย
นี่เป็นปลาลูกปลากดเหลือง
อ่าปลากดเหลือง
อายุประมาณ หนึ่งเดือนอืมครับ
หนึ่งเดือนครับผมอ่าแล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งเนี่ยเตรียมไว้อันนี้ไซส์โตขึ้นมาหน่อย
ครับ อ่าครับ อ้าวปลากดเหลืองนี่เป็นปลามีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ด
อ่าเป็นปลาไม่มีเกล็ดครับมีมีเงี้ยงมีเงี้ยง
ไม่มีเกล็ดนะฮะ มีเงี้ยลักษณะคล้ายๆปลาดุกกลุ่ม
อ่าเป็นปลา อ่าครับผม
ตระกูลเดียวกันกับปลาดุกไหมฮะหรือว่ายังไง
อันนี้อันนี้นะมันมันเป็นปลาปลาไม่มีเกล็ดเหมือนปลาดุกอันนี้เขาเรียกว่าปลาสามถึงสี่นิ้ว
ครับ อ๋อนี่สามถึงสี่นิ้วตัวละสามสี่บาทแล้วเนี่ย
อ่า อ่าครับผมประมาณ
ใช้เวลากี่วันในการ
อันนี้ประมาณอ่าสองเดือน
อนุบาลมามาตรงนี้สองประมาณสองเดือนอ่า
อ่าประมาณสองเดือน อ่าตะแคงนิดก็ได้อ่า
ตัวละตัวละสามถึงสี่บาทละ
ครับผม
นะเนี่ยครับคุณผู้ชม
อ่าครับผม
นะฮะนี่คือปลากดเหลืองโอ้มีเห็นลักษณะแล้วตอนนี้ตัวเล็กๆเนี่ยจะยังแยกไม่ออกว่ามันคือปลาอะไรนะครับแต่พอทีเนี้ยพอขึ้นมาถึงสองอ่าสามถึงสี่นิ้ว
อ่า อ่า อ่าครับ อ่าใช่ สามถึงสี่นิ้วครับผม
นะจะรู้แล้วฮะว่านี่คือปลากดเริ่มเริ่มเริ่มเห็นลักษณะที่แน่ชัดแล้วแล้วพอส่วนมาก
อ่า อ่า ครับผม ครับ
เกษตรกรเขาจะซื้อไปใน
อืม
ในในขนาดไหน
อ่าทุกไซส์ตั้งแต่ตั้งอ่าเอาแบบแบบนี้ถ้าถ้าเป็นฟาร์มด้วยกันจะซื้อตั้งแต่เขาเรียกว่าลูกปลาเพิ่งฟักออกจากไข่
ทุกไซส์ อืม
เขาเรียกว่าลูกตุ้ม
ลูกตุ้มเพราะว่าเขาเพราะเขาเขาเขา
อ่า เขาเอาไปอนุบาล
เขามีความรู้ในการการอนุบาลแล้ว
อ่า อ่าครับผม
อ๋อครับ
นั่นแหละ เออ
ครับ
สมมุติว่าเกษตรกรจะมาซื้อพันธุ์ปลา
ครับ
เราจะถามเขาก่อนว่าคุณจะไปเลี้ยงกระชัง
อ่า
คุณไปเลี้ยงบ่อดินแต่ปลากดเหลืองนี่ไปเลี้ยงบ่อปูนนี่มันจะโตช้าเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสม
ครับ อืม ครับ
อ่า
อ่า
ทีนี้เราจะถามว่าในบ่อของคุณอ่ะมีปลาชนิดอื่นอยู่ไหมคุณล้างบ่อสะอาดไหมอาฉีดล้างไอ้ปลาที่ค้างบ่อเอาออกหมดไหม
ครับ อืมครั่บ อ่า
สมมุติว่าถ้าเกษตรกรเขาบอกว่า ไม่มีปลาอื่นร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
และเตรียมบ่ออย่างดีอยากจะลดต้นทุนเลี้ยงเยอะ
ครับ ครับ
อ่าเราก็แนะนำให้เอาตัวเล็ก
อ๋อครับ
อ่า บางทีหลังจากลูกตุ้มเป็นปลาเจ็ดวันก็ได้
อ่าครับ
เจ็ดวันก็ตัวหนึ่งประมาณสักสามสิบสตางค์
อืมอ๋อ
อ่าครับผม อ่า
เพราะว่าเอ่อพอลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยบางทีถ้าหากมีปลาตัวปลาชนิดอื่นอยู่เช่นปลาช่อนปลาชะโดอยู่อาจจะเป็นอาหารของพวกพวกนั้นหมดไป
ครับ อ่า อ่าใช่ อ่านั่นนั่นนั่นคือคือแบบนั้นคือคือการที่เราจะจะขายสินค้าให้เกษตรกรเราต้องต้องต้องมองไปข้างหน้าว่าเขาไปเลี้ยงแล้วต้องประสบความสำเร็จด้วย
เออ เออเขามีความองค์ความรู้ขนาดไหนอื
อ่า ครับผม อ่านั่นแหละนั่นแหละ
มอ๋อโอเค
เออ
ทีนี้พอซื้อไปละ
ครับ
อาหารปลากดเหลืองนี่เขา
อ่า
จะจะใช้อาหารประเภทไหน
เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามากยิ่งขึ้น
ครับ
นะไม่ว่าปลากดเหลืองหรือปลาช่อน
ครับ
เมื่อก่อนนี้เขาต้องให้กินปลาเป็ดปลาไก่ก็หมายถึงว่าปลาสดเศษเศษปลาที่เขาลากอวนมา
อ่าครับ อืม ครับครับ
แล้วก็ไส้ไก่
ครับ
ไอ้นั้นมันมันมันมีมันมีผลเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าสภาพน้ำไม่ไม่ดีอ่ะจะทำให้น้ำเสียเร็ว
อ๋อครับ
อ่านั่นแหละเราก็ต้องมีการแนะนำให้เกษตรกรเอาจุลินทรีย์เข้าไปบำบัดบ้าง
อืม อ่าครับ
อ่าติดเครื่องช่วยออกซิเจนบ้าง
อ
อ่าครับผม
ื ม ปลาปลากดเหลืองนี่เป็นปลากินเนื้อโอเคเดี๋ยวต่อไปอ่าคุณพิทักษ์จะพาไปชมตรงไหนอีก
อ่า ครับ อืม เออ อันนี้มาให้ดูปลาช่อนกับปลาคาร์ฟอ่าก็ก็พอเพราะนั้นก็จับจับพ่อแม่พันธุ์ปลาคาร์ฟกับกับปลาช่อนมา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 ไว้ให้ดูนิดหนึ่งอ่าครับผมเนี่ยเนี่ย
อ๋อครับ อืมอ๋อนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่าครับผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาครับ
อ่า อ่าแฟนซีครับ
เอาแฟนซีครับนะฮะอ๋อเขาจะมีทั้งสีเหลืองสีทอง
อ่าครับผม อ่า อ่า อ่าครับผม
อ่าอ๋อมีมีจุดต่างๆอ๋อฮะฮะ
อันนี้จับจับขึ้นมาส่วนหนึ่งจับขึ้นมาส่วนหนึ่งอ่าครับผม
เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นบ่อบ่อของพ่อแม่พันธุ์
อ่า อ่าครับ ครับ
ทีนี้อย่างสมมุติ ผมไม่มีความคือไม่ผมไม่มีความรู้อยู่แล้ว
อ่าครับครับครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อไอ้ส่วนส่วนใหญ่ก็สังเกตง่ายๆ
ครับ
ถ้าตัวผู้นี่โดยโดยพื้นฐานแล้วตัวมันจะเรียวยาว
ฮะ
อ่าตัวเมียนี่ท้องมันจะอุ่มๆ
อ๋ออ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับดูดู
อ่าเนี่ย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 สังเกตให้ดู อ่านี่นี่ให้มันแอบนิดนึงเออ
ครับอ่าอ๋อจะเขาจะเขาเขาจะเขาจะซ่อนซ่อนด้วยอืม
อ่านั่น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 ถ้าท้องอุ่มๆแบบนั้นจะจะเป็นตัวเมีย
อ๋อนี่ตัวนั้นตัวตัวตัวเมีย
อ่าครับผม อ่าเดี๋ยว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 
ครับ
อ่า
เอ่อลักษณะลักษณะของปลาแต่ละชนิดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ่าครับผม อ่าปลาปลาดุกก็เหมือนกันปลาช่อนก็เหมือนกัน
อืมครับ
อ่าทีนี้ให้ให้ลึกไปอีกนิดนึงถ้าเราจับมันแล้วก็แล้วก็หงายท้องดูถ้าพอเรารีดอะนะ
ครับ ครับ
ตัวเมียนี่ท้องมันจะจะจะมีไข่ทะลักออกมานิดๆแล้วตัวผู้นี่ถ้าเรารีดนี่น้ำเชื้อมันจะเป็นสีข้นๆเหมือนน้ำนม
อ๋อ อ
อ่า
ื
ครับผมไอ้นั่นนั่นคือละเอียดลงไปนิดนึง
มอ่า คือคือความความรู้ที่ที่ละเอียดแต่ว่าอันนี้ต้องศึกษา
อ่า ครับ อ่า ครับ
ต้องศึกษาต้องสังเกตนี่คือบ่อปลาช่อนพ่ออันนี้พ่อพ่อแม่พันธุ์
ที่ อันนี้คือบ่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 อฟักบ่อฟักปลาช่อน
อ๋อครับบ่อฟัก
อ่า
ปลาช่อนนี่ปกตินี่เขาจะส่วนมากจะไม่ไม่ค่อยมีใครเพาะกันนะผม
ได้ได้ อ่าคือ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 
ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นจากฟาร์มพี่นี่แหละที่
คือทางใต้ทางใต้นี้ตอนนี้มันมัน มันจะเพาะน้อยอยู่ไอเราไอทางฟาร์มผมนี่ก็ศึกษาแล้วก็น่าจะเป็นฟาร์มแรกๆอ่ะที่เอาปลาช่อนมาเพาะ
ครับ เออนะเพราะปกติจะเห็นในธรรมชาติเท่านั้น
อ่า แต่ถ้าพูดถึงพูดถึงภาคกลาง พูดถึงภาคกลางเขาก็เขาก็ไอทางด้านปลาน้ำจืดนี้เขาก็ทำมาก่อน
อ๋อในในภาคกลางนี่เขาเขาเคยทำมาละเพาะมาละ
ครับผม อ่า ครับ ทีนี้วิธีการเพาะปลาช่อนก็คือเราจะคัด ตัวผู้ตัวเมียที่มันมีไข่และน้ำเชื้อสมบูรณ์ก็คัดคัดคล้ายๆกับปลาปลาเฟนซีคาร์ฟ
ครับ ครับ อืม
ก็คือตัวเมียนี่ท้องมันจะอูมแล้วพอเราจับมาบีบที่ที่ช่องท้องนิดๆที่ช่องเพศไข่ไข่มันจะทะลักออกมานิดๆอ่า
ครับ อ่าอ่า อ๋ออันนั้นก็คือเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว
อ่าครับผมทีนี้วิธีการผสมพันธุ์นะ
อืม ครับ
หลังจากที่เราได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วต่อหนึ่งบ่อต่อหนึ่งชุดท่อนี้เราเราใส่ไปหนึ่งคู่
ครับ อืมฮะ
อ่าหนึ่งคู่แล้วก็เสร็จทีนี้ก็ฉีดฮอร์โมนไปฉีดฮอร์โมนทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
แล้วก็ใส่ ผักบุ้งเพื่อที่ให้มันก่อรัง
อ๋อทำทำก่อรังไว้
อ่า คือลักษณะของของของปลาช่อนนี้ถ้าโดยธรรมชาติมันจะกัดใบไม้มา
ครับ อืม
แล้วแล้วก็เสร็จทีนี้มาไข่บริเวณใบไม้ที่ที่เป็นเป็นไม้
อ๋อมัน มันจะทำเป็นฟองน้ำอะไรขึ้นมา
อ่าเป็นเป็นผิวน้ำและไข่ของมันจะเป็นไข่ลอย
ครับครับ อืมอืม
มันจะลอยลอยแล้วเป็นแพเหมือนคล้ายๆกับไข่ไข่ของกบของเขียดอ่ะอ่านั่นแหละนั่น
อ่า ของกบโอเคนึกออกพอนึกออกครับ
ทีนี้พอเราฉีดฮอร์โมนไปแล้วก็ประมาณสักอ่าหกถึงสิบชั่วโมงมันมันผสมพันธุ์วางไข่
อืม ครับ
หลังจากเราเห็นมันวางไข่มาแล้วเราก็จับพ่อแม่พันธุ์ขึ้น
ฮะ
แล้วปล่อยให้ให้ให้ไข่นี้ฟักออกเป็นตัว
อ๋อคือเอาพ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้ไม่ได้แล้ว
ครับผม
เพราะ
อ่าก็คือพ่อแม่พันธุ์ถ้าอยู่ในนี้หนึ่ง มันจะว่ายน้ำแล้วมันจะกวนไข่
อ๋อครับ
อ่าแล้วเมือกเมือกพวกพ่อแม่พันธุ์นี้มันมันมันจะทำให้ไข่นี้มันมันแฮทมันฟักออกน้อย
อ๋อมันฟักน้อยครับ
อ่าอีกวิธีหนึ่งเราตักไข่ปลาเนี้ย
ออกไปอยู่ที่อื่น
ไปอนุบาลบ่ออื่นอ่าครับผม
อ๋อครับ ครับแล้วปลาช่อนนี่กี่วันมันเพาะฟักเป็นตัว
ก็ประมาณสักอ่าหนึ่งถึงสองวันยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงก็เริ่มเป็นตัว
หนึ่งถึงสองวันเหมือนกัน เออก็ฟักเป็นตัวเล็กๆเออตัวเล็กๆอ่ะครับไปครับ
อ่า เดี๋ยวมีในกระชังมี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 ครับผม
ครับเอ่อคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ต่อไปนะฮะคุณพิทักษ์เนี่ยจะเผยสูตรนะครับในการขยายจุลินทรีย์เขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงครับผม
นะซึ่งมีประโยชน์มากตรงนี้เป็นความรู้ที่คุณพิทักษ์เนี่ยจะให้คุณผู้ชมฟรีๆเลยฮะเอาเป็นยังไงบ้างครับวิธีการวิธีการที่
ครับผม อ่าครับผม วิธีการนะสมมุติว่าสมมุติว่าไอเนี้ยกระป๋องนี้กระป๋องพลาสติกนี้
ครับ ครับ
สักห้าลิตร
อ่า
เราก็ใส่น้ำไปประมาณสักสี่ลิตรครับผมหลังจากนั้นคือตัวนี้อาหารเหมือนมันของมันก็คือแก๊สไข่เน่า
สี่ลิตรอ่าครับ แก๊สไข่เน่าอ่า
อ่าเราก็ใช้ไข่ขนาดห้าลิตรนี้เราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง
หนึ่งฟองอ้าวครับ
อ่าครับผม
นี่เป็นสูตรเลยนะฮะสูตรเลย
อ่าครับ แล้วเสร็จทีนี้เปลือกไข่นี้มันเป็นแคลเซียมเราก็ใส่ไปเลย
อ่าใส่เข้าไปเลยอ่านี่วิธีการ
อ่าครับผม อันนี้เราก็ตีเหมือนไข่เจียวครับผม
ครับ อืม
อ่านะนะฮะ
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า จากนั้นเราก็ใส่ลงไป
อ๋อวิธีการขยายพันธุ์จุลินทรีย์
อ่าเนี่ย นี่เราก็เอาอ่าครับผม
อ้าวครับตวงเข้าไปไข่หนึ่งฟอง
อ่า ไข่หนึ่งฟองเอาเอาแบบง่ายๆจำง่ายๆ
ต่อน้ำสี่ลิตร อ่าจำไว้เลยครับอ่าครับ
อ่าครับผม
อ้าว
อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้ ผงชูรสใส่ไปสักหนึ่งช้อนหนึ่งอ่า
ผงชูรสอ่า ผงชูรสนี่มีคุณมันมีคุณสมบัติอะไรครับ
อ่ามันมันมันก็ช่วยช่วยให้เกิดขบวนการของไอ้หมักให้เกิดแก๊สไข่เน่าเร็วขึ้น อา
อ๋อใส่เยอะไหม่ไอ้ผงชูรสเนี่ย
อ่าประมาณหนึ่งช้อน
อ่า
อ่าครับ
อ่าคืออันนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเออเอาเอา
ครับยี่ห้ออะไรก็ได้อ่าใส่ไปหนึ่งช้อน
เอา เอาผงชูรสหนึ่งช้อน
อ่า อ่าแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาเอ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 าแบบ
เอาง่ายๆให้ให้เกษตรกรรู้เรื่องเลย
เอาน้ำปลาแบบไอ้ยี่ห้อที่มันถูกถูก
อ่ายี่ห้ออะไรก็ได้
อ่าเพื่อลดลดต้นทุน
อ่าครับ
เพราะว่าปกตินี้ตัวนี้นี่พอพอเราสมมุติว่าเรามีสวนปาล์มสักสิบไร่
ครับ
เราใส่ไปเลยไร่ละลิตรอ่าไม่ใช่ต้นต้นละลิตรต้นละลิตรได้เลยครับผม
ครับ อืม
มัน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 จะไปช่วย
อ่าครับ
ตรึงธาตุอาหารทำให้ต้นปาล์มมันมันมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
อ๋อ
ครับผม
ครับเอาน้ำปลาเท่าไหร่
อ่า อ่าน้ำปลาประมาณสองช้อน
สองช้อนนะครับเอานะฮะเป็นตวงง่ายๆคือ
อ่า อ่า
เหตุผลที่
ให้เกิด
สาธิตง่ายๆเนี่ยก็คือว่า
อืม
ความจริงเขามีชื่อเฉพาะของเขาแต่ว่าอันนั้นพี่น้องเกษตรกรจะยุ่งยากเปล่าๆ
อ่าใช่ อ่าครับครับครับอ่า
อันนี้คือบอกง่ายๆเลยใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนน้ำปลาสองช้อนไข่หนึ่งลูกหนึ่งฟอง
อ่า อ่า อ่าครับผม
นะครับอ่าโอเค
อ่าหลังจากนั้นเราก็เขย่า
อ่าหลังจากนั้นก็เขย่า
อ่านี่ฝากไว้ตรงนี้ก่อน
เขย่าเขย่าให้ผสมกันให้ให้ให้เข้ากัน
อ่า อ่าให้เข้ากัน
ผสมให้เข้ากัน
อ่า
อ่าครับ
ทีนี้อยากให้เกษตรกรเนี่ยไปไปหรือว่าชาวบ้านทั่วไปนะถ้ามีน้ำคลำน้ำเหม็นในคูน้ำอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะกำจัดได้ดีมาก
อืมครับ
ครับผม อ่าเนี่ย
อ้าวครับ
หลังจากนั้นเราก็ตากแดดไว้เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้มันมันมันสังเคราะห์แสงแล้วมันจะเป็นสีชมพู
ครับ ครับเอา
อ่าหลังจากนั้นเราก็เติมหัวเชื้อเข้าไปอันอันนี้หมายถึงว่าเชื้อเดินมาประมาณสักสองอาทิตย์ละสิบห้าวันถึงยี่สิบวันื
อ๋อ อ ม
อ่า
อันนี้คือหัวเชื้อ
อ่าครับผม
อ๋อนี่นี่มีแก๊สด้วย
อ่า อ่ามีแก๊สด้วยแล้วมีมีมีกลิ่นพอสมควร
เอา เอามีกลิ่นพอสมควร
อ่าเนี่ยนะ
ครับ
อ่าเราก็ใส่เข้าไปเติมเข้าไปอ่าถ้าเราถ้าเราเติมเข้าไปเยอะเศษเศษหนึ่งส่วน
เติมเติมเข้าไปเยอะไหมฮะ สำหรับหัวเชื้อ
สักหนึ่งในห้าแบบนี้มันมันเชื้อมันจะเดินเร็ว
ครับ อ๋อ
ครับผมยิ่งเราเติมครึ่งต่อครึ่งเชื้อมันก็เดินเร็ว
อ๋อเนี่ยก็คือว่ามันเหลือ
อ่าเนี่ย มัน
มันเหลือพื้นที่เท่าไหร่ก็เติมเข้าไปเท่านั้น
อ่า เว้น อ่าครับผมแล้วก็เว้นเว้นช่วงที่ว่ามันเกิดเกิดเกิดการไอ
อืม เนี่ยได้ได้กลิ่นแก๊สเลยฮะ
อ่าได้กินแก๊สครับผม
<laughs> กลิ่นแก๊สไข่เน่าเลย
ตัวครับ อ่าหลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปตากแดดไว้
อืม
อ่าตากแดดไว้ทีนี้ต่อ
ไม่ต้องอยู่ในร่มเอาตากแดดเลยเพราะว่าเขาสังเคราะห์แสง
อ่า หนึ่งวันหนึ่งวันเราก็มาคว่ำขวด
พลิกอ่าคว่ำ
อ่าพลิกคว่ำเพื่อที่จะว่าให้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 ที่มันตกตะกอนข้างล่างมันมันมันได้กลับกัน
อ่า เขย่า อ่า อ๋อ
แล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพมัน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 จะเร็ว
ครับแล้วกี่วันใช้ได้
อันนี้อันนี้ก็ดูสีเลยถ้าสองอาทิตย์เริ่มเริ่มเริ่มเป็นสีชมพูแบบนี้
ครับ อ่าอันนี้คือใช้ได้แล้ว
อ่า อ่า ครับผมทีนี้
สองสองสัปดาห์สองอาทิตย์เนี่ย
อ่าทีนี้คงสงสัยว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่
ครับ
อาจจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้
อืม
อ่าหรือหนึ่งต่อห้า
หนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งหมายความว่า
หนึ่งต่อหนึ่งก็คือใช้น้ำน้ำสะอาดน้ำสะอาดหนึ่งส่วน
หนึ่ง หนึ่งส่วน
แล้วก็ใช้ไอ้จุลินทรีย์หนึ่งส่วนก็คืออาจจะลิตรต่อลิตร
ต่อ สังเคราะห์แสงหนึ่งส่วน ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าเป็นเป็นพืชยืนต้น เราไปลดรัศมีสักสองเมตรรอบโคนเลย
ครับอย่าใกล้เกินไป
ไม่ว่า อ่าไม่ว่ายางพาราไม่ว่าปาล์มน้ำมันหรือถ้าเป็นผักถ้าเป็นพืชผัก
ครับ
พืชผักสวนครัว
ครับ
เราก็อาจจะใช้หนึ่งต่อยี่สิบก็ได้แล้วตัวนี้ถ้าเป็นเชื้อราที่ใบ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 พืชอ่ะ
อ๋อ ครับ
เราสามารถใส่ไอในขวดขวดฉีดอ่ะ
ฉีด ฉีด
สเปรย์อ่ะ
ฮะ
สามารถไปฉีดใส่อัตราส่วนสักหนึ่งต่อสิบ
ครับหนึ่งต่อสิบ
หรือว่าหนึ่งต่อห้า
อ่า
อ่าก็ลองฉีดดูเช้าเย็นเช้าเย็น
รับรองหาย
อ่า อ่า
อ๋อ
แล้วก็ไอ้พวกเชื้อรานี้มันมันมันจะโดนโดนสลายโดยจุลินทรีย์ตัวนี้ไปได้
อ
อ่าพวกพืวกราแป้งอะไรพวกเนี้ย
ม ครับอ๋อครับ
ครับผม เดี๋ยวทีนี้เอาเอาเอานี้นิดนึงที่ผมศึกษามา
ครับ
สมมุติเราปลูกมันสำปะหลังสองร่อง
ครับ
นะร่องหนึ่งอ่ะเราใช้จุลินทรีย์ตัวนี้อีกร่องหนึ่งไม่ใช้
ครับ ครับ
หลังจากที่ว่าถึงเวลาที่เราจะถอน
ครับ
ไอ้ไอ้หัวมันออกมา
ครับ
ไอ้ผลผลิตนี้มันจะต่างกันเลยเขาบอก
ต่างกันเยอะเยอะมาก
ครับผมก็คือเห็นได้ชัด
อื
เห็นได้ชัด
มโอ้
โดยที่เราใช้ปุ๋ยเท่ากัน
ครับผมอ๋อนี่ก็คือมัน่
อา
มันมันเป็นตัวเร่งให้พืชเนี่ยดูด
อ่าคือคือคือเขาบอกว่าแบบนี้ที่ผมศึกษาข้อมูลมาตัวนี้ถ้าอยู่ในขวดแบบนี้
ดูดสารอาหารได้ดีด้วย ครับ
เราตากแดด
ฮะ
มันจะสังเคราะห์แสงอ่าพอเราไปลดลงไปในดิน
ครับ ครับ
อ่าลดลงในใกล้พืชมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในปมรากพืชอ่าเคลื่อนตัวเข้าอยู่ปมรากพืช
อ๋อ ฮะ
และปฏิกิริยาในการดึงธาตุอาหารเข้ามาใช้เนี่ยมันก็ทำให้พืชสามารถดูดซึมเข้าไปไปไปในต้นพืชได้
มันจะเยอะมาก อ่า ครับ อ่า คุณพิทักษ์ครับ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ไปขอคุณพ่อมาหรือคุณพ่อให้มาตอนนั้นด้วยความที่รำคาญ
ครับ ครับ เออ
เพราะว่าไปใช้พื้นที่ของโรงอิฐเนี่ย
ครับ
ไปทำเลี้ยงปลานะครับ
ครับ
เป็นพื้นที่กี่ไร่ฮะ
พื้นที่ประมาณห้าไร่
ห้าไร่
ครับผม
ห้าไร่ตรงนี้
ครับ
ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาสร้างรายได้ให้เราขนาดไหนครับ
ครับ ก็คือ
ณปัจจุบันณปัจจุบัน
ณปัจจุบันเอาเป็นว่า แต่ละชนิดปลาก็ประมาณสักหมื่นถึงสองหมื่นบาทเอ
อืมต่อเดือน
อครับผมแต่ละชนิดปลา
แต่ละชนิดปลานะ
เออแต่เราก็เราก็ สลับผสมผสานกัน
อ่า
ช่วงไหนที่ว่าปลาชนิดไหนลูกค้าต้องการเยอะเราก็ผลิตตัวนั้น
อืมตอนนี้มีปลากี่ชนิด
อ่า ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าปลาหลักๆที่เพาะเองก็คือปลากดเหลืองกับปลาช่อน
ปลากดเหลืองปลาช่อนนะครับ
อ่าแล้วก็เสร็จทีนี้ก็มันปลากดเหลืองปลาช่อนปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุยปลาดุกรัสเซีย
อ่า อ่าโอ้มีหลายแสดงว่าหลายชนิดหลายหมื่นนะต่อเดือน
อ่าครับผม อ่าแล้วแล้วเสร็จทีนี้ก็มันมันก็มีปลานิลปลาทับทิม
<laughs> อืม
ที่ว่าอ่า ไปแลกกับไอ้ ฟาร์มอื่นแล้วก็เอามาจำหน่าย
ครับ
อ่าครับผมนั่นเลย
อ่า อ๋อ
เออ
หลักการคิดหลักการดำรงชีวิตของคุณพิทักษ์เนี่ย
ครับ
มีอย่างไรบ้างฮะถึงทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการในอาชีพที่เราเรียนมาอย่างนี้
หลักการคิดก็คือหนึ่งความตั้งใจก่อน
ครับ
อ่าความชอบใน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 งาน
ฮะ
อ่าแล้วเราต้องคิดอะไรให้มันกว้างๆอ่าทีทีนี้ทีนี้หลักการของของการทำฟาร์มเนี่ยไม่ว่าทำธุรกิจอะไร
อืมอืม
อ่าแรงงานนี่มันสำคัญ
ฮะ
อ่าพนักงานที่มาช่วยเราหรือว่าคนที่มาร่วมงานเรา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 ต้องซื้อใจเขาให้ได้
อืม
อ่าครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ภาวะปัจจุบันก็คือ
ครับ หา
ภาคแรงงานมันขาด
แรงงานเนี่ยหายาก
อ่าครับผมแต่แต่ที่ฟาร์มนี้ทำลักษณะอยู่เหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
อ่านั่นแหละทำแบบแบบว่าไอ้แบ่งแบ่งแบ่งปันผลประโยชน์กัน
อืมครับอ๋อ อ่าครับ
อ่าไอ้พนักงานเขาอยู่ได้
ฮะ
อ่าญาติญาติที่มาช่วยอยู่ได้
อ่าเท่าแก่อยู่ได้
อ่าเราเราก็อยู่ได้อ่าก็แบ่งแบ่งกันไปเอื้อกันไป
อ๋อครับผม ฮะ ครับผม
เออ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะได้ความรู้อยากจะเอ่อขอความรู้ในเรื่องของการผสมพันธุ์ปลารวมทั้งการเอ่อขยายจุลินทรีย์
ครับ เออ ครับ
สังเคราะห์แสง
เออ
สามารถที่จะ ขอข้อมูลโดยขอเบอร์โทรศัพท์ของพี่พิทักษ์ได้ไหมฮะ
ครับผมได้ครับผม
ฮะเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
อ่าเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ก็คือเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
คือ ครับศูนย์แปดหนึ่ง
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองนะครับโทรมาได้ตลอดนะ
ครับ อ่าแล้วก็แล้วแล้วก็มันก็มี Facebook
Facebook
อ่าพันธุ์ปลาน้ำจืดพิทักษ์ฟาร์ม
อ่าเข้าไปดูใน อ่าพันธุ์ปลาน้ำจืดพิทักษ์ฟาร์มนะครับผมก็จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์คุณให้พิทักษ์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะคุณผู้ชมสนใจ
อ่าครับผม อ่าครับ อ่าครับผม
Facebook ได้
ครับ
นะเข้าไปดูได้รวมทั้งโทรศัพท์มา
ครับ
สอบถามข้อมูลโดยตรงก็ได้นะครับ
ครับผม อ่าแล้วเสร็จทีนี้เกี่ยวกับการเกษตรได้ทุกเรื่อง
ได้ทุกเรื่องด้วยนะครับฮะ
นะฮะครับผมเกี่ยวกับด้านพืช
ครับ
ก็ก็ตอนนี้เอาอีกนิดนึง
ฮะ
ก็คือด้าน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 ปลาน้ำจืดนี่เป็นหลัก
ครับอ่าครับ
ก็คือเราก็เราก็ศึกษาเรื่องเสาวรสมั่งเมืองมะละกอมั่ง
อ่าครับ ฮะ
แล้วก็ทางด้านสัตว์ก็จิ้งหรีด
อ่าหลายเรื่อง
แล้วก็ไอ้ด้วงสาคู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าครับผม
ในส่วนนั้นนะฮะ
เออ
โอกาสหน้าผมจะมาสอบถามข้อมูลของพี่พิทักษ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับผมพร้อมด้วยคุณพิทักษ์นะครับพี่พิทักษ์นี่ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ